สวัสดีครับวันนี้กลับมาพบกับลูกอีสานเหนือเร่เหมือนเดิมนะครับวันนี้ผมจะพามาเจียวกากหมูอีกพี่น้อง วันนี้เจียวแบบสูตรใหม่พี่น้องสูตรเอาต้มก่อนมื้อนั้นบ่ได้ต้มนะครับหั่นเลย มื้อนี้สิเราก็มาต้มเบิ่งเลยเฮ็ดเป็นตอนใหญ่ๆมันสิเป็นได้กินบ่ครับมาติดตามเบิ่งกันพี่น้อง ครับได้ล้างเรียบร้อยแล้วนะครับไอ้ หนังหมูกากหมูครับได้ล้างเรียบร้อยแล้ว นี่สิเอามาใส่ เตาถ่านเราเลยครับน้ำเดือดๆนี่พี่น้อง เตาเขานี่แหละน้ำเดือดๆใส่ลงไปเลยครับ ใส่หนังหมูลงไป ต้มไว้จักแป๊บให้มันสุกจักแป๊บบ่ต้องต้มให้มันเปื่อยนะครับต้มให้มันสุกจักหน่อย ก็พอแล้วครับ แผ่นใหญ่ๆลงไปอย่างนี้ล่ะ หนังมันลงครับ ต้มสุกบ่ต้องให้มันเปื่อยให้มันสุกจักหน่อยก็พอแล้วเกลือครับ เกลือลงไปนำ ครับเกลือลงไปแล้วปล่อยไว้ที่ก่อนนะพี่น้อง ให้มาติดตามเบิ่งนำกันนะครับ ครับสุกได้ประมาณนี้แหละพี่น้องเราจะได้ตักออกเลยครับ เดี๋ยวผมขอเวลาตักแป๊บนึงนะครับนี่ครับสุกก็สุกพอดีๆนะครับบ่ต้องสุกบ่ต้องเปื่อยหลายเอาแค่นี้พอครับ ครับมันได้แบบสีร้อนๆนะพี่น้องนี่ แบบสีหั่นก่อนนะครับได้มาแบบสีแล้ว หั่นก่อนนะพี่น้องหั่นออก ครับร้อนๆ หั่นจักแป๊บก่อนนะครับ หั่นพอได้ นี่ไงปวดครับปาดเครื่องก่อนเป็นยังไงเอาไว้ก่อน แล้วก็สิจิ้มเลยพี่น้อง จิ้มคือเพิ่นเฮ็ดไอ้หยังล่ะเขาเฮ็ดหมูกรอบเนาะครับลองเบิ่ง จิ้มจิ้มแล้วก็สิแช่น้ำส้มสายชูนะครับจิ้มจั่งซี้ล่ะ ผสมจิ้มจิ้มนะครับสิลองเฮ็ดเบิ่ง บ่เคยเฮ็ดนะครับ ลองเบิ่งคือจั่งหมูกรอบมันสิกรอบบ่ครับ แต่ว่าสิเอาไปหั่นอยู่ แช่น้ำส้มสายชูไปจักแป๊บครับจิ้มให้เบิดซุอันนะครับพี่น้อง แล้วก็สิจิ้ม จิ้มครับจิ้มเลย โอ้ฮ้อนฮ้อนฮ้อน ขอเวลาจิ้มจักแป๊บก่อนนะครับ ครับจิ้มแล้วเรียบร้อยพี่น้องจิ้มแล้วเรียบร้อยครับนี่น้ำส้มสายชูทาเบิ่ง เฮ็ดไปทั่วนะครับบ่เคยเฮ็ดลองเฮ็ดเบิ่ง กับหมูกรอบเพิ่นก็เฮ็ดจั่งซี้แหละนะครับ นี่เพิ่นเป็นหมูกรอบเป็นมันหมูมันแข็งเจียวหมูนะครับเอาใส่เลย ใส่ได้หลายได้พี่น้องฟูบ่ แล้วมันนี่แช่ไปได้ครับ เอาน้ำใส่ข้างล่างก็ห่วมแช่ไปเลยครับนี่ครับ ห่วมแช่น้ำส้มสายชูไป สักแป๊บนึงครับก็ บ่ได้มี กะเอาเลยนะครับพี่น้องกะเอาจัก 20-30 นาทีก็ได้ครับมีเวลานะครับเฮ็ดให้เบิ่ง ครับแช่ไปก่อนแช่แต่หนังมันนะครับหนังก็จิ้มก่อนนะครับพี่น้อง ครับแช่ไปก่อน แล้วพอนะครับสโลมให้มันเต็มไปเลยครับ ทาไปเลย ทาไปเลย อันนี้ก็สิมีเนื้อติดมานำบ่ได้ลอกออกพี่น้องอาจจะมันแซ่บ ใส่ไปเลย ล้างๆ ต้นน้อยต้นใหญ่นี่ต้นน้อยๆก็มี เดี๋ยวใส่ไปก่อนนะครับเดี๋ยวมาติดตามเบิ่งว่าเฮ็ดจั่งใดต่อเด้อพี่น้องแช่แล้วว่าสิไปอบเด้อพี่น้องว่าสิอบเอาครับบ่ตากแดดดอกสิโดนโพด อันนั้นอบเอานะครับนะติดตามเบิ่งนำกันนะพี่น้องเรื่อยๆว่าสิเป็นสิได้กินบ่สิไหม้หรือสิเป็นจั่งใดพี่น้อง ครับพี่น้องมื้อนี้บ่มีแดดครับก็เลยสิลองอบเบิ่งครับจักหน่อยอบพออัน หนังแห้งๆจักหน่อยนะครับบ่ได้อบจนนั่นดอกนะพอแห้งๆจักหน่อยก็สิได้ เอามาหั่นนะครับพี่น้องเดี๋ยวมาติดตามเบิ่งกันเบิ่งไปเรื่อยๆนะครับ ครับเราอบมาแล้วครับอบมาแล้ว มาหั่นเลยพี่น้องหั่นเลยครับตัวนี้เป็นต้นยาวๆ ที่หั่นเป็นต้นยาวๆเบิ่งนะครับทอดมันสิเป็นจั่งใด หั่นเป็นจั่งซี้ ต้องหั่นเฮ็ดไปรอบนึงเฮ็ดแบบบ่ได้อบนะครับนี่อบสิเป็นจั่งใดเฮ็ดประมาณต้นประมาณนี้นะพี่น้อง หั่นไว้เลยครับ อันนี้ก็ตอนใหญ่ๆเลยครับ ใหญ่ๆหั่นยาวๆเลย ถ้ามัน ตามที่ว่าคิดไว้ก็แซ่บพอดี กรอบคำใหญ่ๆเลยนะครับ คำใหญ่ๆเลยพี่น้อง ครับ นี่เลย กินกับแจ่วกินกับ ตำบักหุ่งนะพี่น้องก็สิแซ่บ แจ่วพริกบ่ได้ตำดอกมื้อนี้ หั่นจั่งซี้ซื่อ ทอดจั่งซี้ซื่อ อันนี้ใหญ่ไปเลย เบิ่งแล้วก็ฝากกดติดตามให้นำเด้อครับ ใหม่ที่มารับชมก็ได้ ตามให้นำแหน่กำลังใจให้กันเนาะ โอ้ต้นใหญ่ต้นนี้เอาลองเบิ่งนะพี่น้อง ใหญ่เบิ่งลองเบิ่งครับ เดี๋ยวขอเวลาหั่นก่อนแป๊บนะครับเดี๋ยวติดตามเบิ่งตอนทอดอีกทีนึงนะครับหั่นก่อน ครับบัดนี้หั่นนะพี่น้องนี่หั่นต้นใหญ่ๆเลย ครับเดี๋ยวอันนี้ไปทอดจ้ะ <coughs> โอ้ยที่พาไปทอดบัดนี้ เบิ่งหน้าตาจะเป็นจะกินบ่พี่น้อง ครับพี่น้อง เรียบร้อยแล้วครับบัดนี้ใส่กระทะ บัดนี้ทอดสูตรนี้ใช้น้ำมันจักน้อยนะครับ กันพลาดแต่ว่าสิน้ำมันบ่ออกกันมันใน ติดกระทะแต่มันเสียแล้วครับใช้น้ำมันจักหน่อยนี่ลงไปเลย น้ำมันสิออกหลายบ่ออกน้อยก็ยังบ่รู้เนาะครับ แล้วก็น้ำมันใส่นำ เดี๋ยวอันนี้เจียวไว้ถ่านอ่อนๆ ไฟอ่อนๆ ครับ เตาถ่านเฮานี่ล่ะ เจียวไว้จักแป๊บนึงครับพี่น้อง ค่อยเบิ่งครับพี่น้อง เสียงโป๊ะเป๊ะโป๊ะเป๊ะครับ เปิดเบิ่ง ระวังเลยครับ ระวังกระเด็น พี่น้อง คนครับ คนคลิกๆ คลิกขึ้นจักหน่อยนะครับ กระเด็นระวังนะพี่น้องเอ้ย หาแนวป้องกันนั่นเลยครับ ตากันเลยนะครับ บ่ได้กินง่ายๆ นะครับ แคบหมูเนี่ย เฮ็ดกินยากครับ น้ำมันมันหลาย ครับ ปิดอีกก่อนนะครับ ปิดอีกก่อน ทำมาคนใหม่อีกครับพี่น้อง ไป น้ำมันเริ่มท่วมแล้วครับ พักไปก่อน เอาออกจากเตาเลยครับ เอาไปพี้ก่อน ปล่อยให้มันเย็นๆ จักหน่อย ค่อยไปทอดอีกทีนึงนะครับ ครับ อมน้ำมันไว้เป็นอีกแป๊บนะครับ ครับ แช่น้ำมันไว้ นี่แช่ไว้เป็นครึ่งชั่วโมงนะครับ แช่ไว้โดนเติบแล้วครับ เป็นชั่วโมงหั่นล่ะ นี่ครับ แช่ไปก่อน แช่มันอมน้ำมันไว้พี่น้อง ไฟอ่อนๆ เตาถ่านนะครับ นี่เอา ครับ นี่ครับ ครับ เอาไปก่อน เดี๋ยวจะได้เอาใส่ไอ้เตาเลยครับ มันไฟอ่อนๆ ครับ เหมือนมันสิเดือด ค่อยๆ มันสิค่อยๆ เดือดขึ้นเรื่อยๆ นะครับ มันค่อยๆ ฟูขึ้นบ่พี่น้อง มาติดตามเบิ่งนำกันครับ ครับ เดี๋ยวถ่ายให้เบิ่งเรื่อยๆ นะครับ แปะปอแปะนะครับ โอ้ แปะปอแปะแล้ว เป็นไงพี่น้อง สิฟูสิกรอบบ่ครับ หนังก็กรอบ ดังปอแปะปอแปะนะครับ จะกรอบไปด้วยพี่น้อง ปล่อยไฟอ่อนกันนะครับ ไฟลุกแล้วพี่น้อง หนังก็เริ่มกรอบแล้วครับ เดี๋ยวใส่น้ำสักหน่อย สูตรเด็ด สูตรเด็ด นี่สูตรเด็ดนะครับพี่น้อง ให้มันกรอบครับ นี่ฟูแล้วครับ เอาตักออก ตักใส่กระซ้อนนี่พี่น้อง กระซ้อนเนี่ยเขาก็จะไปปรุงใส่ชูรส รสดีจักหน่อย ฮ้อนๆ นะครับ นี่ครับ ตักออกเลย ตักให้สะเด็ดน้ำมันไว้ ใส่รสดีจักหน่อยครับ เดี๋ยวไปใส่รสดี ชิมมึงมันสิกรอบป่ะพี่น้อง ครับพี่น้อง ฮ้อนๆ อยู่ครับ ฮ้อนๆ พี่น้องเอ้ย ใส่รสดีจักหน่อยนะครับ เพื่อความกลมกล่อม ใส่รสดีฮ้อนๆ มันก็จะได้นั่นครับ คนให้มันหอมรสดีจักหน่อย มันเข้า มันฮ้อน มันเข้า กับรสดีอยู่ครับ นี่หมดพี่น้อง เสียงดัง แล้วก็ใส่กระเทียมไปแล้วหน่อยนึง ใส่เกลือไปแล้วตอนเขาอ่อนต้มนะครับ เดี๋ยวเขามาใส่รสดีมันหอมๆ นิดหน่อย เสียงแตกป๊อแปะป๊อแปะอยู่ ทุกคนเลยนะครับ หยำเลยบ่เนาะพี่น้อง เอาสิหยำให้เบิ่งจักคำนะครับ เบิ่งตอนเลย ให้เบิ่ง ลั่นฮอดสมองเลยพี่น้อง กรอบแฮง
แล้วกินโซ่เหรอ
เห็นตอนนะ ตัวเล็กตอนนะครับ กรอบไปดีพี่น้อง สูตรนี้กรอบครับ หอม ตอนใหญ่ๆ เลยพี่น้อง นะครับ คลิปนี้พอแค่นี้ครับ แล้วฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามลูกอีสานเหนือด้วยครับ สวัสดีครับ